ใบมะม่วง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินข้าวกับน้ำพริกผักอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้ากะเหรี่ยงต้มนะคะ แล้วก็จะมีผักต้มผักสดนะคะ แล้วก็มีซุปแตงไร่ค่ะ หรือว่าซุปเปรี้ยวนะคะ เป็นแบบคล้ายๆแกงเหมือนแกงเลียงค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแกงส้มใบกระเจี๊ยบของเมื่อวานนะคะ น้ำพริกปลาร้ากะเหรี่ยงต้มนะคะ บางคนแนะนำให้มิ้นใส่มะนาวมิ้นไม่ชอบกินนะมิ้นเคยทำแล้วค่ะ ถ้าถ้าใส่มะนาวต้องเป็นปลาร้าไทย แต่ถ้าเป็นปลาร้ากะเหรี่ยงเนี่ยคือสูตรของเขาคือส่วนใหญ่อะไม่ใส่มะนาวนะ เท่าที่อันเนี้ยเท่าที่ดูมา นี่เลยค่ะ เราก็จะใช้ถุงมือค่ะ เราจะไม่ใช้ ก็คือตอนนี้ใครอยากกินนะคะ ก็มีมาแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นไปเอามาให้ ได้เตรียมมานะคะ นี่ปลาร้ากะเหรี่ยงนะคะ กระปุกก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไม่ได้เป็นแบบสำเร็จรูปแบบต้มแล้วนะคะ เราต้องไปต้มเองค่ะ ต้มเองถึงจะอร่อยนะ พวกปลาร้ากะเหรี่ยงพวกนี้ต้องต้มเองถึงจะอร่อยแบบสำเร็จรูปมิ้นซื้อมากี่เจ้ากี่เจ้ามิ้นก็ยังไม่เจอถูกใจเหมือนเราต้มเองนะคะ นี่เลย ลองดูนะคะ ก็ใครอยากรู้ราคานะคะ สามารถทักแชทจะมีราคาเด้งขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่ามินไม่อยากแจ้งราคาเพราะอะไรรู้ไหมคนที่เขาส่งปลาร้าเนี่ยราคาเขาไม่นิ่งค่ะทุกคน แล้วมินก็จะต้องมีการปรับราคาขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาปรับราคาขึ้นมินก็ต้องปรับขึ้นแล้วค่าส่งตอนนี้แพงมาก แพงมากคือแบบโอ๊ยมินคิดในใจฉันขายนี่ฉันได้อะไรบ้างเนี่ย อืมอันนี้มินไม่รับประกันว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ ก็ใครอยากลองก็สั่งไปชิมนะคะ บางคนอาจจะกินไม่อร่อยก็ได้อะไรเงี้ย ไม่การันตีค่ะ แต่สำหรับมินมินกินยี่ห้อเอของแบรนด์ของเจ้านี้เท่านั้นนะคะ เจ้าอื่นมินไม่กินค่ะ นี่เลย ข้าวคลุกน้ำปลาร้านะคะ เรียบร้อยไปไปกินข้าวกันเลยค่ะ นี่เลย กินกับสายบัวแดงค่ะ ซื้อมาจากตลาดใกล้บ้าน นี่เลยกำละยี่สิบบาทอืมอร่อย ยอดฟักเขียว แซ่บมาก อันนี้ก็ยังไม่หมดเลยนะ กินมาหลายวันแล้วเนี่ย ขิงอ่อนค่ะ ใบมะม่วง แกงส้มใบกระเจี๊ยบใส่ปลากระป๋องนี่คือโคตรอร่อยอ่ะจริงๆ อร่อยมาก ขยำกินกับข้าวคือแซ่บมาก ใบมะม่วง อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ หอมค่ะ อ่อนมากเนี่ย ลูกเนียงนี่ ซื้อมาสี่ห้าลูกเนี่ย กินประมาณสี่ห้าวันเหมือนกัน ลูกเนียงหมาค่ะ คำใหญ่ไป ต้นจะอ่อนมากไม่เหนียวนะคะ อ่อนเลยอะ ไปปิดประตูแป๊บนึง รากมันเห็นปะ อันนี้ลำต้น อันนี้รากค่ะ รากสายบัว โอ้โหกรอบมากอะตรงบริเวณรากอะ อร่อยมากอะ ดูอันนี้ก็ยังไม่หมดนะ สงสัยกินได้ต่อมื้อหน้า ถึงมิ้นจะเอาผักเดิมๆมากินแต่มิ้นก็มีผักเพิ่มขึ้นมานะไม่ใช่ว่ากินผักเดิมเลยแบบว่าไม่เปลี่ยนเลยไม่ใช่นะ มีผักอย่างอื่นเสริมขึ้นมาอยู่ให้มันดูใหม่ขึ้น <laughs> อืม ซุปแตงนะใช้แตงอะไรก็ได้ค่ะอร่อยหมด <laughs> ขอให้เป็นแตงค่ะ ใช้แตงอันนี้ก็ได้ค่ะ หอมหวาน มินว่าอิ่มเพราะซุปนี่แหละไม่ได้อิ่มข้าวนะอิ่มซุป โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ